นักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต่างพาเพื่อนพาครอบครัวเดินทางมาถ่ายรูปกับโคมไฟเพ้นท์มือ หลังมีการนำมาประดับรอบบึงสีฐานเพื่อเตรียมจัดงานลอยกระทงสีฐานเฟสติวัลมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโคมไฟเพ้นท์มือจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน โคม ถูกนำมาประดับบริเวณบึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น รวมระยะทางยาวกว่า ห้าร้อย เมตร ตั้งแต่ป้อมยามทางเข้าประตูสีฐานติดกับถนนมะลิวัลย์ยาวจนไปถึงหน้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกริมถนนข้างหอศิลป์และถนนริมบึงสีฐาน ซึ่งเป็นสีสันของการจัดงานลอยกระทงสีฐานเฟสติวัล บุญสมมาบูชานาค ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งโคมไฟหลากหลายสีถูกนำมาใส่ไฟเข้าไปทำให้สร้างความสวยงาม มีประชาชนออกมาถ่ายรูปจำนวนมากสร้างความคึกคักก่อนที่จะถึงวันจัดงานจริง รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิยม วงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า
ที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของ นักศึกษาทุกคณะ ยี่สิบ กว่าคณะในมหาลัยขอนแก่นรวมทั้งบุคลากรครูบาอาจารย์เมื่อเขาเข้ามาเนี่ยเราสร้างเราสร้างแรงบันดาลใจสร้างความเข้าใจสร้างสำนึกในความเป็น เค เค ยู ให้กับนักศึกษาที่เข้ามา ทุกคนจะต้องทำกระทงบกหรือกระทงโคกมีโอกาสทำโคมไฟเพื่อถวายตัวเป็นลูกพระธาตุถวายตัวเป็นพุทธบูชานั่นแหละ นะครับสำหรับปีนี้นะครับเป็นปีที่ยิ่งใหญ่นะครับมีนักศึกษามาร่วมเยอะมากเลยปีที่เข้าที่จริงๆก็ทุกปีแต่ปีนี้เนี่ยมันเหมือนอั้นแต่ละคนก็พร้อมที่จะเข้ามาร่วมทำกระทงบกและก็โคมไฟร่วมกันครับ สิ่งที่ทำก็คือตามธีม ธีมก็คือบุญสมมาบูชานาคความหมายของนาคก็คือบูชาน้ำน้ำก็คือการบูชาพระแม่คงคาเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาเราก็เล่าธีมให้เขาฟังว่าไม่ใช่อยากทำอะไรก็ได้เพื่อให้เป็นธีมร่วมเดียวกัน ก็คือต้องมีรูปน้ำ นัยยะน้ำกับนาคมีนาคซึ่งเป็นผู้ที่ ให้กำเนิดสรรพสิ่งในน้ำเป็นผู้ดูแลปกปักรักษาน้ำร่วมกับพระแม่คงคา แล้วก็สรรพสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในน้ำก็เลยใช้คำว่า น้ำนาค น้ำปานาคน้ำปานาคครับ